ดีไซน์ภายนอก Toyota CHR ก็เหมือนกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆของ Toyota ด้านหน้าแบบ Hammerhead ฉลามหัวค้อน ไฟหน้ารูปทรงตัว C พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ด้านข้างตัวรถยังคงเส้นสายลวดลายความเป็น CHR พร้อมมือจับประตูด้านหลังแบบซ่อนเหมือนเดิม ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วและ 20 นิ้วลวดลายใหม่สี two-tone ด้านท้ายมาพร้อมไฟ light bar ยาวซ้ายจรดขวาพร้อมดีไซน์แบบ fastback และสปอยเลอร์หลังแบบแยก 2 ชิ้น ประตูฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังสูงสุดถึง 416 ลิตร ดีไซน์ภายในมารอบนี้เขาออกแบบใหม่หมด แต่ดูไปดูมาไงมันคล้ายกันกับ BC4X ซะงั้น วัสดุภายในตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์และหนังกลับบริเวณขอบประตูและเบาะนั่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า คอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยลายไม้เพิ่มความพรีเมียม เสริมด้วยไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light พวงมาลัย 3 ก้าน multifunction พร้อม Paddle Shift ด้านหลัง จอมาตรวัดดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว คอนโซลกลางมีจอแบบสัมผัสขนาดเบิ่ม 14 นิ้ว ถัดลงมามีช่องปรับอากาศแบบ manual ปรับมือเอาเองนะจ๊ะ อันนี้ดี แท่นชาร์จไร้สาย 2 ฝั่ง และยังติดตั้งเกียร์ไฟฟ้าแบบใหม่เหมือนกับ BC4X เป๊ะๆส่วนปุ่มควบคุมที่สำคัญยังมีเอาไว้ให้ครบ อย่างโหมดการขับขี่ เปิดกล้องมองรอบคัน และอีกหลายฟังก์ชัน ถัดลงมามีที่วางแก้วน้ำ2ช่อง กล่องเก็บของที่สามารถเปิดได้ทั้ง2ฝั่ง ที่นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อน มีช่องแอร์มาให้เหมือนเดิม พร้อมช่องชาร์จขนาด 60 วัตต์ เครื่องเสียงกระหึ่มรอบคัน JBL 9 ตำแหน่ง หลังคามาพร้อมหลังคากระจก Panoramic Glass Roof บานเบิ่ม พร้อมม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้าไม่ต้องกลัวร้อน ไฮไลท์เลยคือเรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูงนานสุดถึง 10 ปีหรือ 1 ล้านกิโลเมตร เป็นรถญี่ปุ่นเบอร์ต้นๆที่กล้ารับประกันแบตเตอรี่ขนาดนี้เลยนะครับ สื่อต่างประเทศหลายสำนักคาดการณ์กันว่าทาง Toyota จะเปิดราคาของ CHR Plus อย่างเป็นทางการช่วงปลายปี 2025 นี้ คาดการณ์ว่าจะมีราคาเริ่มต้นคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,513,000 บาท หากเทียบกันกับ Toyota BC4X จะถูกกว่าประมาณ 18% ถ้าเราเอาสัดส่วนเดียวกันมาลองคาดการณ์ราคา CHR Plus ถ้าได้ขายที่ไทย เมื่อเทียบกันกับราคา Toyota BC4X ในบ้านเรา ที่รุ่นปรับโฉมจะเริ่มต้น 1,500,000 บาทนิดๆคาดการณ์ว่า Toyota CHR ถ้าขายในไทย จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,200,000 ถึง 1,300,000 บาท